ผมก็ขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อ่าคราวนี้ผมไปเปิดไอการอะไรนะเปิดคลิปเกินสิบห้านาทีได้แล้วนะครับ เนื่องจากผมอะสติไม่ดีผมลืมเอง โอ้โหเด็กโง่ก็เป็นอย่างนี้นะครับ ผมลืมเปิดเองก็เห็นไหมบางคลิปมันก็ ดูไม่รู้เรื่องก็ขออภัยคราวนี้เราได้เล่นกันยาว เหยียดยาวยิ่งกว่ารถแมคโครอีกนะครับ เออฮะ ขอครับอืม พี่ไปลงเหมืองกันนี้เปล่าอารมณ์ดีนะครับอารมณ์ดี เพราะว่าหลังจากที่โง่อยู่ตั้งนาน แล้วลูกดอกธนูล่ะ เอ้ยมันเรามีเปล่า เดี๋ยวนะครับมันต้องมีความคมด้วย ผมไม่มีเลยเดี๋ยวขออนุญาตไปขุดมา ขออนุญาตไปขุดก่อนครับ ขออนุญาตจริงๆเลย มา อนุญาตไปขุดก่อนครับ ไปโอ้โห เสร็จแล้วผมขออนุญาต ขอแป๊บหนึ่งครับ โอ้ เดี๋ยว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 นะครับ เดี๋ยวไป ให้อาหารน้องแกะครับ โอ้เฮ้ยเอาน้องวัวหรือน้องแกะก่อน ดูเหมือนว่าจะอารมณ์ดีใช่ไหม ใช่ไหมอารมณ์ดีมาก ฝน โอ้ย หนักแล้ว อืมเออเออตกตก โอ้เยี่ยมมากเลยครับผม โอ้โอ้ย ทำไมนะที่มันแบบอะไรใช่ไหม เดี๋ยวนะ โอ้ยมันก็มีใช่ใช่ เออมันมีหลายเสียงนะเป็นจริง เดี๋ยวขออนุญาตเออไป กดไปก่อนครับ กดไปกดไปกดไปก็มองมาทางนี้มีผู้หญิงด้วย ผมต้องกดใหญ่ ไม่พยายามอ่าน เสียงเสียง แป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวขอเบาเสียงก่อนนะ เอาเกิน โอ้โห นี่เดี๋ยวเราไป ให้อาหารน้อง ไม่น่าจัง เหมืองแร่วางไว้แต่ว่าผมเผลอ บางไม้ไม่ต้องแดกครับบางไม้ เอ้า เออเออเอาออกไปไหนดีที เอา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 ลูกน้องมาเรียกพ่อ เออ อย่างนี้วางไว้ ว่าเขาตกอยู่แล้วก็ไปเหมืองไหนกันดี เหมืองนี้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 วางไว้แล้ววาง เอ้า อ๋อเหมืองนี้เราเกิดอยู่ทางนู้นน่ะ ผมก็เลยลงบ้าน แต่ว่าคนช้าอยู่บ้านนะครับ เออเป็นประมาณนี้เลยนะเฮ้ยแอปเปิ้ลแอปเปิ้ล เออทำแอปเปิ้ล ทอง เราจะกินกันโอ้ย กำลังหิวอยู่พอดีเลยแอปเปิ้ล เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวนะเดี๋ยวดูก่อน เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ อย่ามีแบบอะไรที่มันผลิต โอ้โห โอ้โห ไม่เหล็กเอาเหล็กหาย ขอขุดเหล็กกันครับ โอ้ย โอ้ โอ้ยกลัวว่ะ อือ โอ้ยกูกลัวกูกลัว อย่างผมไม่น่าลงมาเลย ลงมาแล้วก็โอ้โห น่าจะมีแบบเพชรกับทองด้วยนะเออจะ โอ้โห โห โอ้ยเฉียดเฉียดเฉียด เฉียดไปมากๆอาหารโอ้หลอดอาหารก็ อ่ะแอปเปิ้ลต้องทำแอปเปิ้ลทองที่บ้านเรามีเยอะๆอยู่ อืมกินกินไปซะ นายจะได้อิ่มๆโอ้โห เป็นไงครับอะไรอ่ะ กูชื่อบาสไง จำกูได้ปะอ้าวโหโหโห ไอ้สัสมึงจะเล่นอะไรกัน เพื่อนผมครับ มึงทัดไหนจัดไป คนอยากได้ ไอ พี เวทวอลกันนะ เวอร์ชันใหม่ก็ได้เพราะว่าผมรู้หมดทุกเวอร์ชัน ว่ามันแค่ไม่อยากบอก บอกให้กดไลค์ครบสองร้อย sub ก่อน อืมสองร้อย sub นะ สองร้อย sub นะ อย่าลืมนะเดี๋ยวแจก ไม่ใช่บอกว่าสอง subscribe นะ เดี๋ยวปลา มาดิบๆ ตายดึกๆ เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ โหกลัว เขาไม่จะขึ้นยังไงหรอ ขอเจอทองก่อน มาแล้วแบบจังหวะนี้ผมโลภมาก เดี๋ยวได้กินลาบแต่ซื้อใหม่ครับลาบหายครับ ไม่เป็นไรครับ โอ้ยยังเกมมาเล่นมุกเก่าๆเออ เออ อืมสำรวจเหมือง ป่านนี้น้องวัวโตหรือยังนะ โอ้หนังหนังหนัง กูบอกเสียงหนังก่อนครับ อืม อืม น้องน้องมันก็อยากจะดูครับน้องที่มันร้องไห้น่ะ อืม แต่ว่า เอ้า หลับแล้วเหรอ เออ หลับแล้วก็ไม่บอกเว้ย เออ ดีอะน้อง หลับดึก หลับแต่เช้า พรุ่งนี้แม่งก็ ตื่นไวครับ ไม่มีเวลาอัดคลิป เออ เอาเต็มที่ครับ เราเอาเต็มที่ครับ อืม เล่นเต็มที่เลย สักยี่สิบนาทีผมก็จะเล่น เอ้ย ทอง เจอทองครับ เอาแล้ว จังหวะนี้เจอทอง เฮ้ย เจอทอง อ่ะ เจอทองครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมช่วยผมดีใจหน่อยท่านผู้ชม โอ้ย อือหือ เราไม่ได้เตรียมทอง เจอทองสี่ก้อน เอาทอง อือหือ ทรัพยากร และก็แหล่งความตาย บรรจุรวมกันอยู่ที่นี่หมด อ่ะ อือหือ ทำได้หมดครับ เพื่อเพชรเพื่อทองครับ อือหือ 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 เอ้ย ใครผมไม่รู้จัก เอ๊ะ เล่นเกมอยู่ สาวเปล่า ถ้าเป็นสาวนี่ รับครับ อืม โอ้โห อืม แบบว่า อือหือ เอ้า โอ้โห หมด หมดสิ้นละ หมดสิ้นทุกอย่างละ นั่น เฮ้ย เฮ้ย ไม่อยากตายในบ่อลาวานี้ ไม่อยากตาย ไม่อยากตายจริงๆ ยังอยากมีอายุที่ยืนนาน นะ อยากมีอายุที่ยืนนานนะ เดี๋ยวขอเก็บอันนี้ไว้ทำลูกธนูก่อน ได้เลยสิ ไม่นะที่มันคล้ายๆถ่านนะ นี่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 ได้สองอันละ เอฟยูเอส นี่ครับ อืมทำไมได้นิดเดียว เดี๋ยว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  ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่าผมพูดดังไม่ได้เพราะว่าน้องนอน ผู้ชมรู้นิสัยน้องแล้วใช่ไหมว่ามันขี้แงจริงๆใช่ไหม อ้าวชุอือหือ โอ้กับตก ทางนี้ อือหือ เจออะไร มียานะลาวายานะยานะ เด็กเราก็ต้องเอาครับ เพราะว่าเวลาเราขี้เกียจลงมาหลายรอบไง สมมติที่เราลงมา มันคุ้มค่า มันคุ้มค่า เราชุ ปิดลาวา จี จี นะครับ ปุ่มไลค์ปุ่มแชร์ใกล้ๆก็ ถ้าอยากดูก็ขออนุญาต บอกท่านผู้ชมว่า กด subscribe ไว้เพื่อติดตามช่องศิลาวิกลทีวี เสร็จแล้วผมจะ เพราะว่าผมเปิดอะไรได้หมดแล้ว ผมจะเปลี่ยนชื่อช่องเป็น เออ จี เอ็ม Thailand หรือว่าอะไรสักอย่าง เพิ่งคิดค้น มีคนในรูปชื่อว่า จี เอ็ม Thailand บอกครับ ถ้าบ่มีคอยขออนุญาต ใช้นะครับ ถ้าไม่มีนะครับอะจุบ ปลาขึ้น เอ้า ผมมาทางไหนนะท่านผู้ชม เดี๋ยวครับจำทางกลับไม่ได้แล้วครับท่านผู้ชมครับ เอาแล้วไง เป็นเรื่อง อ๋อขอขุดอันนี้ เออไม่ต้องใช้อันนี้ เออ นี่นี่ นี่เป็นไง ลืมกูว่าใช้ pickaxe ของกูอยู่ตั้งนาน นานแสนนาน สงสาร pickaxe อะ บองตรง และไม่บองชู บองตรงนะ ไม่อยากบองชู บอกตรงนะ ไม่อยากบอกชู ทางกลับทางไหนนะ โอ้ย อัศบดารี กินปลาร้าไหม เออ อืมทรัพยากรมีแค่นี้หรือแต่อยากให้มีทางไปต่อนะ เฮ้ยกูเสียว อัดคลิปเกินสิบห้านาทีได้นี่ผมว่ามันเป็นอะไรที่ อ้าวมีทางทางนี้ครับมาไป ลุยเลย ผมว่าเรายิ่งไปเราก็ยิ่งหลงนะ ไปกันต่อไหมไปดีไหมครับท่านผู้ชมครับ ไปกันเถอะเนาะ เออ ไปเพื่อเรา ไปเพื่ออะไร โอ้ยมีเห็ดอ่ะ โอ้ยมีหลายทางให้เลือกแฮะ ทางนี้ตันแล้ว โอ้ยเสียงเบาไปก็ขออภัยน่าจะมีซอมบี้นะถ้ามีค้างคาว อันนี้คือความเดาโอ้โหที่โล่งงี้ ที่โล่งงี้ทำไมทองเยอะจัง ทำไมทองเยอะจังทองถามหน่อยขอถามหน่อยเฮ้ทองทำไมนายเยอะจัง อืมทอง ท็อตก็ใกล้จะหมด pickaxe ก็ใกล้จะแตกเออเอาเข้าไป เดี๋ยวมี pickaxe ไหม โอ้ไม้ก็ไม่มีอีกเอาเข้าไปกู อืม ไอ้จิ๊ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เอ้ย โอ้ย โอ้ยไม่กล้าเอาอะ เดี๋ยวเดี๋ยว ต้องเสียทองหนึ่งก้อนเลยนะ แล้ววะ ซอมบี้นายอยากตกลาวาไหม ถามคนเดียว ถามคนเดียวนายอยากตกลาวาไหม เออ นี่เราต้องระวังนะครับนี่คือแหล่งแห่งความตาย นะครับพูดคนเดียวได้เลย ว่านี่คือแหล่งแห่งความ ตาย ขอให้เจอทางออกไว้เถอะ ทางออกมันผีเลย อะไรอะ อะไรร่วงลงมาเมื่อกี้ เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อนั่นไงคลิปก็ อ้าว เหล็กหัวโด เหล็กหัวโดโดดเดี่ยวด้วยอือหือผมว่าผมจะทำ enchant ของนะครับ enchant ของกันไหม ทางนี้ก็ต้องสำคัญเดี๋ยวผมจะติดอ้อมเมืองเลย โหเล่นไปหลาย อี พี แล้วไม่มีเลยพัฒนาเพราะว่าอะไรรู้ไหม เฮ้ยอันนี้ทำวงจรนะทำวงจร น้ำมันมาจากทางนู้นเราต้องอุดทางนู้น เอออันนี้อ้าว อืม อืมอืม เออชื่อ เอ้ย ปิดไปสิ นี่ปิดไว้อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน อย่างนี้แล้วกัน หน้าด้านอยู่อีกหน้าด้านก็อ่ะ ให้หน้าด้านนะ มันพีเอก็จะแตกเอาเข้าไป ชีวิตกูรันทดชิบหาย ชีวิตนี้ รันทดเหลือเกิน เกิดมาลำบากยากเข็ญ อือหือ น่าจะยี่สิบนาทีแล้วเนี่ยคลิปเนี้ย อืมมีทางทะลุไปต่อ เออทีวีปิดไปเลยไป เออกูรำคาญ ขอแป๊บนึงนะครับแป๊บนึงครับ เมื่อกี้ก็ขออภัยด้วยนะครับผมพอดีแม่โทรมานะคะ โอ้โหลาวา โอ้โห ถ้ามีเพชรนี่ข้ายอมเสี่ยง แต่ถ้าไม่มีอุ้ย ที่เอนชาร์จของเออ ยังดีครับ นี่เขาเรียกว่าอะไรนะจำชื่อไม่ได้ละ อะไรนะที่ นายไม่เอาเดมอน อืม เอ็น พี ซี เออ เสียวตายครับเสียวครับ อือหือไม่ยืนอือหือ ลาวานี่ก็ลุกขึ้นได้ใจจริงๆเลย ลาวา โอ้ย เอ้า อย่านะลาวานะ เราเป็นพันธมิตรที่ดี แต่เราจะไม่ฆ่ากันนะลาวา เอาแล้วทางกลับเราอันนี้มัน ทางกลับมันต้องอยู่ข้างล่างไม่ใช่นี่ ทางกลับ ทางกลับล่ะ เรามาจากทางไหนอ่ะอ้าว สวยแล้วไงกู นี่นี่ช่องนี้ช่องนี้ ช่องนี้จำได้อยู่ ช่องนี้ช่องนี้ อือหือ มาปุ๊บนะครับ เอ้า โอ้ผมจะตกลงมาทำไม ต้องทำอะไรทำหอกครับทำหอก โอ้ อยู่ดีๆไม่ชอบเออกูก็ชอบอะไร พี่ลึกพี่ด้านเขา แป๊บนึงครับรอขึ้นไปไหมครับ ไม่เป็นไรผมบอซีเรียสนะครับ ผมบอซีเรียสครับ ใส่ว่าซีเรียสด้วย เออเลี้ยวมาทางนี้นะครับ ฐานแวะกลางทางขี้เกียจขุดเดี๋ยวค่อยลงมาใหม่ เผื่อได้ลงมารอบสองนะเนี่ย ทางนี้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนี้คือสว่างแท้นี่ ทางกลับของเรานะครับ นี่ เอ้า ทำไมผมพลาดทองตรงนี้ไป สอง สามครับ โอ้ยได้ของทองนี่ สบายใจไปเยอะเลยนะครับ สบายใจมากครับ ได้ทองแล้วครับได้ทองแล้วได้ทองแล้ว ได้ทองแล้ว ได้ทองแล้ว เออทางนี้ทางกลับเรานี่ จำได้จำได้ อย่ามาหลอกคนฉลาดอย่างเราเนี่ยนาย เราจำได้นะนาย นี่เรารู้ว่านาย อะไรอ่ะ รับโหลดมันครับเสร็จแล้วเอาชีวิตรอด อ่าเสร็จแล้ว ว่าคลิปนี้ก็คงมีแค่กันเดี๋ยวสำรวจเมืองในข้างหน้าคลิกๆบายจุ๊บ